นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ชูชโกปิอจตุตาปเสนะ กะทิตะมัคเคนะยาวะจตุรัสสะโปคารณีตีนัง ปตะวาจินเตสีติอีณบัดนี้ อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนา ในเรื่องพระเวสสันดรกันกุมาร ประดับพระคาถาหนึ่งร้อยหนึ่ง เพื่อเพิ่มพูนประสาทะ และประดับสติปัญญาของท่านสาธุชนพุทธบริษัทผู้มีจิตกุศลศรัทธา พากันมาบำเพ็ญกุศล จัดให้มีเทศนาเรื่องพระเวสสันดรชาดกหรือมหาชาติ เพื่ออนุรักษ์ประเพณีการเทศมหาชาติซึ่งมี ประจำชาติไทยมาช้านาน ให้เป็นมรดกของลูกหลานตลอดสืบไป ตามเทศนามัยพระบาลีที่ได้อัญเชิญมาเบื้องต้นว่า ชูชโกปิอจุตตาปเสนะเป็นต้น ดำเนินความว่า เมื่อพราหมณ์ชูชกพฤทธาจารย์ได้คมนาการเข้าไปสู่ป่าหิมพานต์ตามคำชี้บอกทางของพระอจุตฤาษี จนมาถึงที่สระโบกขรณีใกล้พระอาสมที่ประทับของพระบรมเวสสันดรโพธิสัตว์ จึงมาดำริว่า วันนี้เย็นเกินไปเสียแล้วพระนางมัทรีคงเสด็จกลับจากป่า ธรรมดาว่าผู้หญิงย่อมเป็นผู้ทำอันตรายแก่ทาน รอเอาไว้ต่อพรุ่งนี้เวลาพระนางเสด็จ ไปสู่ป่าเพื่อหาผลไม้แล้วเราจึงเข้าไปสู่อาสมเฝ้าพระเวสสันดรราชฤาษี และทรงกราบทูลขอพระกุมารกุมารี ยังไม่ทันที่พระนางจะเสด็จกลับก็จักพากุมารหลีกไปเสียก่อน เมื่อดำริชนี้ชนี้แล้ว จึงเข้าสู่เนินภูผาแห่งหนึ่งไม่ใกล้ไม่ไกลจากสระบกขรณีนั้น นอนณที่อันสบายตราบจนรุ่งเช้า ในราตรีคืนนั้นพระนางมัทรีทรงสุบินนิมิตในเวลาใกล้รุ่ง ผิดสังเกตเป็นอาเพศว่า มีผู้ชายผู้หนึ่งรูปร่างใหญ่ผิวดำล่ำสัน นุ่งผ้าย้อมฝาดทะมัดทะแมง ทัดดอกไม้แดงทั้งสองหู มีดาบเป็นคู่ มีดาบเป็นคู่มือวิ่งเข้ามาถีบทวารทางทลาย กระทืบเท้าขู่คำรามสำราก ฉุดกระชากชฎานางให้หลุดพลัน รวบกระชากกวัดซ้ายขวาให้พระนางบรรทมหงาย แล้วบุรุษผู้ใจร้ายก็ฟาดฟันดาบลงตรงพระพาหาซ้ายขวาขาดกระเด็น ทำเช่นนั้นยังมิหนำซ้ำ ยังควักพระเนตรทั้งสองปลิ้นให้วิ่นหวะ เอาดาบฉะเชือน พระทรวง ล้วงชำระแหวะพระหฤทัยของพระนาง ในฝันว่าพระนางมิได้โต้เถียง แต่ร้องจนสุดเสียงขอโทษ แต่ชายนั้นยิ่งกลิ้วโกรธ เด็ดขาดได้ดวงใจซึ่งมีหยาดโลหิตไหลลง พระนางก็สะดุ้งพระองค์ผวาตื่น ฟื้นขึ้นมาอยู่ในยามดึกราตรีนั้น พระนางมัทรีทรงตระหนักพระทัยอย่างยิ่งที่ทรงสุบินนิมิตร้ายเช่นนั้น ทรงวิตกหวาดผวาไม่สามารถระงับพระทัยบรรทมต่อไปได้ จึงใคร่ให้โหรทำนายทายทักว่า สุบินนิมิตนั้นจะดีหรือร้ายประการใด ไม่มีใครจะเห็นเป็นที่พึ่งได้ในยามนี้ นอกจากพระองค์พระสวามีเวสสันดร พระนางจึงบทจรไปยังพระอาสมบรมสามี น้อมพระเกศยกกรขึ้นเคาะพระทวารรังดังกึกก้อง ท้าวเธอจึงร้องทักออกมาบอกว่า ผู้ใดเรียกในยามดึกสงัดเช่นนี้ เมื่อทรงสดับว่าเป็นพระนางมัทรีเสด็จมา จึงตรัสว่า เจ้ามัทรีเจ้ามาในเวลานี้ผิดเวลาการ เจ้าลืมคำปฏิญาณที่ให้ไว้แล้วหรือ ว่าจะไม่คบค้าสมาคมร่วมอภิรมย์เช่นฆราวาส ช่างผิดประหลาดที่เจ้ามาหาเราในเวลาวิกาลเช่นนี้ มีธุระสิ่งใดหรือพระน้องรัก พระนางมัทรีได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้ทรงคุณอันประเสริฐ เกล้ากระหม่อมฉันมาในยามวิกาลเวลานี้ เพราะมีความร้อนรนในพระทัย เพราะฝันร้ายมากพระเจ้าข้า พระเวสสันดรตรัสว่า อ๋อ น้องรัก เจ้าฝันเห็นเป็นประการใด เจ้าอย่าเข้ามาข้างใน นั่งอยู่ข้างนอก บอกเรื่องที่เจ้าฝันมาเถิด พี่จะช่วยทำนายทายทักให้ สมเด็จพระนางมัทรีจึงกราบทูลพระสุบินที่ฝันนั้นแด่พระสวามีทุกประการ เมื่อสมเด็จพระบรมโพธิสัตว์ทรงสดับสุบินนิมิตจบลง ก็ทรงทราบด้วยพระปรีชาญาณว่า ในวันนี้จะมียาจกมาขอรับพระราชทานกุมารทั้งสอง พระองค์จึงทรงสงสารกัณหาชาลีที่ต้องพลัดพรากจากไป และทรงสงสารอรทัยของนางมัทรีจะต้องเสวยความทุกข์เป็นอย่างหนัก ที่ต้องพลัดพรากจากพระโอรสธิดาในครั้งนี้ สมเด็จมหามุนีจึงทรงดำริว่า หากพระองค์จะทรงทำนายบุพนิมิตที่พระนางมัทรีฝันตามความเป็นจริง พระนางมัทรีคงไม่ยอมทิ้งโอรสไว้ ไม่ยอมไปแสวงหาผลไม้ในวันพรุ่งนี้ ก็จะไม่เป็นผลดีต่อการบริจาคปิยบุตรทานของพระองค์ จำเราต้องทำนายฝันปกปิดความจริงเสีย เมื่อทรงดำริเช่นนี้ จึงทรงทำนายสุบินนิมิตแก่พระนางมัทรีว่า ดูก่อนน้องมัทรีน้องรัก ที่เจ้าฝันร้ายไปเช่นนี้ คงไม่มีเหตุร้ายเกิดขึ้นดอก คงจะมีเหตุมาจากที่เจ้ามาอยู่ในป่า ต้องลำบากตรากตรำ เดินดงดอนต้องแดดลม เสวยแต่ผลไม้อันเปรี้ยวขมเฟื่อนฝาด บรรทมเหนือใบไม้ลาดลวดด้วยละอองทราย ไม่เหมือนเคยที่อยู่ความสุขอยู่ในปราสาทราชวัง ซึ่งมีแต่อาหารเสวยอย่างดี มีที่บรรทมสุขสำราญ จึงเป็นเหตุบันดาลให้ธาตุทั้งสี่ในร่างกายวิปริต จึงทำให้ร่าง จึงทำให้ทรงสุบินนิมิตประหลาดร้าย เจ้าอย่าได้สะดุ้งตกพระทัยไปเลย กลับไปยังกุฏิพักผ่อนให้สำราญเถิด ฝ่ายสมเด็จพระนางมัทรีครั้นได้สดับคำพระราชสวามีดังนั้น ก็ทรงเสด็จกลับยังบรรณศาลา พออรุณโอกาสรุ่งจำรัดฟ้า ฝูงสกุณาออกหากิน บินเกลิกกล้องร้องอยู่เจ้าแจ้ว พระนางก็ประโลมปลุกพระลูกแก้วทั้งคู่ให้ตื่นบรรทม ทรงอุ้มแก้วกันหาชารีขึ้นสู่ตัก วักเอาน้ำวารีโสดสง สำอางองค์เอี่ยมละอองชะลอทรงชโลมขมิ้นประเทืองผิวให้ผุดผ่อง มุ่นพระเกศจุไรรัตน์ร้อยสุมาลี มาสอดแซมพระเกศีตามประสายาก น้ำพระเนตรไหลลงพรากพราก แล้วพร่ำลำพันกับลูกน้อยว่า ลูกทั้งสองทูลหัวของแม่ เมื่อคืนนี้แม่ฝันไม่ดี แต่เสด็จพ่อของลูกทำนายว่าไม่เป็นอะไร แต่แม่นี้ไม่ไว้ใจเลย แม่เป็นห่วงลูกเหลือเกิน ชาลีของแม่ ลูกน้อยของทั้งสอง ต้องระวังนะลูก ลูกทั้งสองอย่าทะเลาะกัน กันหาก็อย่าชะล่าใจไปอยู่ไกลพี่ ชาลีก็อย่าเดินเลินเล่อละน้องให้แล่นเล่น แต่ลำพัง ลูกรักทั้งสองจงจำคำแม่ไว้นะลูก และพระนางมัทรีก็ทรงอุ้มจูบรักขวัญทั้งสอง กุมารี พระกุมารด้วยทรงเสน่หาสุดประมาณ แล้วทรงอุ้มแก้วกันหา พระกรขวาจุงพระชาลี เสด็จไปสู่สำนักพระราชสวามี ทูลฝากลูกน้อย ข้าแต่ทูลกระหม่อมจอมขวัญ กระหม่อมฉันขอฝากลูกด้วย ช่วยแผ่พระบารมีปกเกศลูกด้วยเถิด อย่าปล่อยให้ลูกอยู่ห่างไกล โปรดเรียกให้มาอยู่ใกล้พระบาท กระหม่อมฉันรู้สึกสังหรณ์ใจ เกรงลูกจะไม่ปลอดภัย ขอทูลกระหม่อมได้โปรดช่วยระวังในครั้งนี้ เสมือนหนึ่งเห็นข้าพระบาทมัทรีว่าเป็นเพื่อนยากเถิด พระเจ้าข้า ตรัสพลางพระนางมัทรีมีพระอสุชนหลั่งไหล เพราะด้วยความห่วงอาลัยในพระโอรสธิดาเป็นอย่างยิ่ง เมื่อพระนางทูลฝากพระลูกแก้วแล้วก็บังคมทูลลา มาจัดหาของมาจัดหาขอเสียมกระเช้าสาแหลกคาน ขั้นใส่พระอังสาเสด็จจร น้ำพระทัยเธอค่อนๆคิดไม่ขาด เสด็จนิวัตลีลาศคืนหลัง กลับมาทรงพระกันแสงสั่งสอนพระอังออนอีกเล่าว่า ทูลเกล้าของแม่เอ๋ย ลูกจงอยู่ดี มีสุขเถิด แม่นี้จะขอลา นางก็ยาตราเข้าสู่ป่าระหง เพื่อจะแสวงหาพราผลไม้ในที่ในดง เพื่อมาปฏิบัติกษัตริย์ทั้งสามพระองค์นั้น ฝ่ายพราหมณ์ชูชก ผู้นอนพักแรมอยู่ที่ซอกเขา พอรุ่งเช้ากำหนดรู้ว่าเวลานี้ที่พระนางมัทรีจะเสด็จเข้าสู่ป่า ก็รีบเร่งลงจากชะง่อนผาลงมาตรงอาสมของพระเวสสันดรราชฤาษี ขณะนั้นท้าวไท้พระเวสสันดรก็เสด็จออกประทับหน้าพระบรมพระอาสม งามรูปปรากฏดังรูปทองทั้งแท่ง อ่านบุคคลแกล้งหล่อแล้วมาตั้งไว้ มีน้ำพระทัยร่ำลำพึงหายาก ที่ยาจกจะมารับพระราชทาน ทั้งพระราชกุมารทั้งคู่ก็เล่นอยู่มิได้ห่างจากพระปิตุโลพระปิตุเลศ เมื่อพระโพธิสัตว์ทอดพระเนตรเห็นทัชชีพราหมณ์ก็ทรงชื่นชมได้เชื้อเชิญพิรมเรียกพราหมณ์ด้วยความปรีดาว่า พราหมณ์เอ๋ย เชิญท่านมาเป็นมหามงคลนิมิต อันจะได้นำไปยังทิพพระนิพพาน เชิญเถิดพฤทธาจารย์ มาช่วยเรายกปิยบุตรทานบารมีนี้เถิด และพระองค์ทรงสั่งให้พระชาลีไปทรงต้อนรับพราหมณ์ชูชก พระชาลีรับสนองพระราชโองการพระบิดา ทรงด้วยพระกัณหาเสด็จออกไปต้อนรับชูชกพราหมณ์ จึงไต่ถามตามประสาเด็กแต่โดยดี ลุงชีเจ้าขา คุณตาเจ้าขา มาแต่ทางไกล ถุงไทยไม่เท้าสิ่งใดหนักส่งมาเถิด หลานรักจะช่วยรับไป พราหมณ์ชูชก เมื่อเห็น กุมารทั้งสองมารับต้อนรับนั้นก็คิดว่า คิดคะเนได้ว่าคงจะเป็นพระชาลีกันหาซึ่งเป็นโอรสธิดาของพระเวสสันดร แต่ตั้งใจจะกำราบสองกุมารให้เกรงตุให้เกรงกลัวตนตั้งแต่เมื่อมือเสียก่อน เฒ่าพเนจรก็ดีดนิ้วดัง กระทับกระทับ ร้องสำทับด้วยวาจาว่า เฮ้ยเจ้าเด็กน้อยถอยออกไปเสือร้ายจะเดินทางอย่าเข้ามาขวางหน้า สองกุมารทรงพิพิธ ดูเฒ่ามีรูปร่างอัปลักษณ์ประกอบด้วยบุรุษโทษและมีลักษณะเหี้ยมโหดไม่น่าไว้วางใจ จงทรงนิ่งไว้ ไม่ตรัสโต้ตอบกับพราหมณ์ชรา เฒ่าผู้มีเล่เล่มายาค่อยๆย่อง หยอบ หอบของกับบังคมพระเวสสันดร ทูลถามถึงความผาสุกสำราญตั้งแต่มาประทับอยู่ในป่า พระมหาพระมหาโพธิสัตว์ก็ตรัสประสันติฐานว่า ทรงมีความสำราญเป็นอย่างยิ่ง ที่อยู่ในป่าดีกว่าอยู่ในพระมหานคร แล้วก่อนที่จะทูลขอสองกุมารเฒ่าจันทานผู้มีความฉลาดในเชิงพิขาจารย์ ก็พูดหว่านล้อมด้วยคำขอชักเอาแม่น้ำเข้ามาล่ออุปมา ถวายเสียก่อนแล้วจึงย้อนขอสองกุมารในภายหลัง ยกคำพราหมณ์มีว่าข้าแต่พระผู้คุณอันประเสริฐ แม่น้ำห้าสายคือแม่น้ำคงคา โยมุนา อจิรวดีสรภูมหาสาคเรศ ไหลไปสู่ที่ใด ก็ทำให้ที่นั่นได้รับความชุ่มชื้นทั้งมนุษย์และสัตว์ตลอดจนพื้นดิน พืชพันธุ์ธัญญาหารก็ได้รับความชุ่มชื้นเย็นจากน้ำที่หลั่งไหลไปทั้งสิ้นเสมือนน้ำพระทัยของพระองค์ผู้มีความพระมหากรุณาบริจาคทาน ก็ทำให้ยากทำให้ยาจก วณิพกกำพร้าอนาถาผู้ได้รับความทรมาน ต่างมีความชื่นบานได้รับพระราชทานบริจาคพระองค์โดยทั่วถึงกัน ข้าพระพุทธเจ้าเป็นคนจน ทุลภพ ทุพลภาพสุดเข็ญ จะหาเช้าได้กินเย็นก็ยากทั้งยาก ครั้งนี้อุตสาหะบ่ายบาก บุกป่าฝ่าดงพนาแสนกันดาร หวังจะรับพระราชทานกุมารไปเป็นทาส ขอพระองค์จงทรงยกยอดปิยบุตรทานให้แก่ข้าทาสชีนี้ด้วยเถิด สมเด็จพระเวสสันดรเมื่อถูกพราหมณ์วิงวอนขอสองกุมารก็ทรงมีพระทัยชื่นบานในการบำเพ็ญทานบารมีเพื่อให้บรรลุพระโพธิญาณในภายหน้าพระองค์จงทรงจึงตรัสพราหมณ์ กับพราหมณ์ว่า พราหมณ์เอ๋ยท่านออกปากขอสองกุมารพระลูกรักดังดวงตา เราจะตัดห่วงเสน่หาให้แก่พราหมณ์เฒ่า แต่ว่าเราขอทุเลาเลื่อนสักราตรีพอให้ทันพระมัทรีกลับมา ต่อพรุ่งนี้ จึงไปเถิดนะท่านพระอาจารย์ พราหมณ์จึงทูลตอบว่า คดีว่าพระพุทธเจ้าพระองค์ขอให้คอยท่าพระนางมัทรีซึ่งบัดนี้จนจะกลับมา ข้าพระพุทธเจ้าเห็นว่าจะไม่เป็นการสมควรเพราะสตรีจะมีใจรักลูกมาก คงยากที่จะตัดบริจาคลูกให้เป็นทาน กลับจะเป็นมารขัดขวางพระองค์ไว้มิให้บริจาคปิยรสได้ โปรดอย่าได้รอพระนางมัทรีขอได้โปรดเรียกพระชาลีกันหามาพระราชทานให้แก่ข้าพระพุทธเจ้าเสียเถิดพระเจ้าข้า สมเด็จพระเวสสันดรตรัสว่าดูก่อนพราหมณ์ ถ้าท่านไม่ต้องการ รอพระนางมัทรีกลับมาก็ไม่เป็นไร เราจะเรียกสองกุมารบริจาคให้ท่านในบัดนี้ แต่เราขอแนะนำว่าให้ท่านพาสองกุมารไปมอบถวายให้แก่พระเจ้ากรุงสัญชัย พระอัยกาพระกุมาร พระราชาก็จะพระราชทานเงินทองของดีๆหลากหลายเหลือหลายมีทั้งวัวควายช้างม้า ค่าใช้สอยครึกคานเครื่องบริโภค ท่านจะมีโชคมากมายด้วยทชี พราหมณ์ชูชกได้ทูลขัดขัดค้านว่าข้าแต่พระองค์ผู้พระคุณอันประเสริฐ ที่จะนำสองกุมารไปถวายพระเจ้ากรุงสัญชัยนั้นพระอัยกา ไม่เป็นคุณแก่ข้าพระพุทธเจ้าเลยแต่จะกลับเป็นโทษฝ่ายเดียว เพราะพระราชเพราะพระราชาทรงจะลงโทษหาว่าลักพระราชนัดดาข้าพระพุทธเจ้าก็จะต้องพระอาญา ไม่เห็นหน้าเมียลาภก็จะเสียเมียก็จะว่าผิดชอบพาไปเมืองกลิงคลาน ให้อมิตาใช้ต่างทาสจะดีกว่าพระพุทธเจ้าข้า ในขณะนั้นพระชาลีและกันหาได้สดับถ้อยคำหยาบคายของพราหมณ์ชูชกกล่าวกับบิดา ก็ทรงตกพระทัยหวาดหวั่น พากันวิ่งหลบหนีเข้าไปอยู่ในป่า เกรงว่าพราหมณ์เฒ่าจะมาเห็นไม่ปลอดภัย ทั้งสองพระองค์จงทรงผ้าคลองให้มั่นคงแล้วถอยหลังลงสู่สระสีเอาวารีมาบังองค์ เอาใบบุษบงมาบังพระเกศหวังจะซ่อนพระปิตุเรศด้วยความกลัวอยู่ในสระบัวนั้นแล ฝ่าย ฝ่ายชูชกเฒ่าชรา เหลียวหาไม่ได้เห็นพระชาลีกัณหาก็กล่าวคำบริภาษนานาว่าข้าแต่พระเวสสันดรผู้เจริญ เมื่อข้าพระพุทธเจ้าเอ่ยปากขอพระสองกุมารพระองค์ก็ทรงพระราชทานให้มิได้ชักช้า แต่ว่าจะให้รออยู่ท่าพระนางมัทรีและจะให้พา ไปหาพระเจ้ากรุงสัญชัย ครั้นข้าพระพุทธเจ้ามิได้ปฏิบัติตาม ก็ทำสัญญาณให้ลูกหนี ใครจะมุสาวาที เช่นพระองค์มิได้มีเลยข้าพระพุทธเจ้าข้า พระเวสสันดรบรมโพธิสัตว์ได้ทรงสดับคำค่อน ขอบริภาคของพราหมณ์พราหมณ์ชราจึงมีพระทัยผวาเพราะถูกกล่าวหาอย่างรุนแรงพระองค์ทรงแจ้งในพระทัยว่าสองกุมารมีความหวาดกลัวพราหมณ์จึงหนีไป จึงปลอบจึงตรัสปลอบโยนพราหมณ์ชราว่า อย่าเพ้อน้อยอย่าเผลอน้อยใจไปเลย เราจะพาไป เราจะพาไปไปหาลูกมอบแก่ให้ให้แก่ท่านอย่างแน่นอน แล้วพระองค์ก็เสด็จไปตามหาพระโอรสธิดา ก็ทรงทราบว่าทั้งสองซ่อนพระองค์อยู่ในสระโบกขรณีพระองค์จึงตรัสเรียกพระชารีว่า ชารีลูกรักของพ่ออย่าให้พราหมณ์ชูชกมาประนามเหยียดหยามพ่อเลย ขอให้ลูกจงมาเป็นสำเภาทองให้พ่อได้บริจาคเป็นทานเพื่อให้ช่วยให้บรรลุโพธิญาณในอนาคตกาล เบื้องหน้าเถิด พระชาลีกุมารเมื่อได้สดับพระราชสารพระบิดาตรัสเรียกก็ทรง ทรงสงสารพระบิดายิ่งนัก บังเกิดขติยมานะเป็นลูกกษัตริย์ จะมานั่งนิ่งให้พระบิดาถึงสองคำมิบังควรนัก ถึงว่าเท่าทรลักษ์จะตีด่าฆ่าเสียก็เติดท่าตามเถิดดำริดังนั้นแล้วก็เปิดใบบัวจากเศียรแล้วขึ้นมากอดพระราชปิตุลงค์ ทรงพระกันแสงหลั่งน้ำพระเนตรปริเทวนา พระราชบิดาได้ตรัสถามว่าน้องกันหาไปซ่อนอยู่ที่ไหน พระชาลีก็ทูลตอบว่าน้องคงจะกลัวภัยซ่อนอยู่ในสระเช่นกัน และพระเวสสันดรจึงได้ตรัสเรียกพระกันหาดุจเรียกพระชาลี พระเจ้าน้องก็คงสงสารพระราชบิดาเช่นกันกับพี่เจ้า จึงระงับความกลัวคอยหลบหนีรีบขึ้นมาซบพระเศียรกอดพระบาทเบื้องซ้ายสมเด็จพระบิดา ทั้งสองกุมาร มองดูหน้ากันแล้วก็ร้องไห้ อสุชนหลั่งไหลตกต้องพระบิดาพระราชบิดา สมเด็จพระเวสสันดรก็พลอยทรงโศกากันแสงให้ จนพระอสุชนหลั่งไหลถูกต้องพระเบื้องประสิทธิประฐาน พระลูกรักทั้งสอง พระองค์ก็ทรงประคองสองพระกุมารให้ลุกขึ้นยืนประดิษฐาน พลางประโลมปลอบปลอบพระกุมารทั้งสองว่า พ่อต้องจำใจยกลูกให้เป็นทานเพื่อแลกกับพระโพธิญาณในอนาคตการเบื้องหน้า ขอให้ลูกจดจำคำพ่อไว้ หากพ่อชาลีต้องจะต้องการจะหลุดพ้นจากเป็นการเป็นทาสของทชีพราหมณ์จงพยายามหาทรัพย์มาเป็นค่าไถ่ตัวเป็นทองคำจำนวนพันตำลึง ส่วนแม่กันหาเมื่อประสงค์พ้นจากการเป็นทาสีของทชีพราหมณ์ จงพยายามหาทรัพย์มาเป็นค่าไถ่ตัวของเป็นทองคำร้อยตำลึง พร้อมด้วยช้างม้าโคทาสทาสีเป็นต้น สิ่งละร้อย แล้วพระเวสสันดรก็พาลูกน้อยมาสู่อาสมประทับนั่งเหนือบัลลังก์อาสน์หน้าพระอาสม ทรงพระเต้าอันอุดมดุเต็มวารีจึงตรัสเรียกทชีพราหมณ์ให้มารับพระราชทานสองกุมารโดยดี ทรงหลั่งอุทกวารีลงในมือพราหมณ์พุทธาจารย์ ตรัสอธิษฐานว่าพราหมณ์เอ๋ยลูกทั้งสองของเรานี้ เรารักดังดวงใจในยเนตรเหตุว่าเรารักโพธิสัตว์โพธิญาณยิ่งกว่าสองกุมารได้ร้อยกว่าพันเท่า เดชะผลบุญในครั้งนี้จงสำเร็จแก่พระสร้อยสรรเพชรโพธิญาณในอนาคตการด้วยเทอญ ในขณะนั้นปรากฏ ว่ามีเกิดมหัศจรรย์ทั่วจักรวาลแผ่นดินไหวสะเทือนสะท้าน มหาสมุทรก็เกิดฟองคะนองคลื่น บนท้องฟ้าก็มีคะนองกึกก้องคำรามฝนตกทั่วปฐพีเทพเจ้าทุกชั้นฟ้าบรรดามี ก็ปิติยินดีประคองอัญชลีเปล่งเสียงอนุโมทนาสาธุการว่าเจ้าประคุณเอ๋ยปิยบุตรทานบารมีนี้ ยากมีบุคคลใดจะทำได้เว้นแต่พระนอนเหนือพระชินสีอันทรงสร้างพระบารมีมามากแล้วขอให้พระทูลกระหม่อมแก้วจงสำเร็จแก่พระวิสุทธิ์สร้อยสรรเพชรโพธิญาณในอนาคตการโน้นเถิด เมื่อชูชกพราหมณ์พุทธาจารย์ได้รับพระราชทานสองกุมารแล้วก็เอาเชือกมาผูกพระกรสองกุมารเฆี่ยนตีอย่างโหดเหี้ยมทารุณต่อหน้าพระพักตร์พระเวสสันดร สองบังออนก็ทรงกันแสงโศกาวิ่งเข้ามาทูลวิงวอนขอให้พระบิดาโปรดเมตตาเหลือ โปรดเมตตาช่วยเหลือบ้างเถิดพระเวสสันดรก็บังเกิดความสงสารลูกน้อยที่ถูกพราหมณ์ทรมาน ก็ทรงบันดาลโทสะโกรธกริ้ว ชูชกอย่างมากตรัสว่าดูก่อนพราหมณ์ผู้ชั่วร้ายมาตีลูกต่อหน้าพ่อไม่เกรงใจชจีเอ๋ย กูมาอยู่ในป่าเปล่าเมื่อไร ทั้งพระขันสินชัยก็ถือมา ตัดแล้วก็หยิบพระ พระแสงขันในคันธกุฎี เพื่อประประหารพราหมณ์แต่ก็ทรงมีพระสติห้ามปรามพระองค์มิให้พิโรธพราหมณ์ ทรง พิจารณาพระองค์พระราชทานสองกุมารให้แล้วเพื่อเป็นสมบัติของชูชกแล้วพระองค์ไม่มีสิทธิ์ในสองพระกุมารนั้นแล้ว เมื่อพราหมณ์ชูชกจะตีพระกุมารก็เป็นเรื่องของเขาระหว่างเจ้ากับข้าพระองค์ไม่ควรที่จะไปยุ่งในเรื่องของคนอื่น เมื่อทรงได้พระสติเช่นนี้ จึงทรงระงับความโกรธได้และมีความอุเบกขาญาณมีพระพักตร์ชื่นปิติซาบซ่านในปิยบุตรทานบารมีที่ทรงบำเพ็ญมา ฝ่ายพราหมณ์ ชูชกก็เฆี่ยนตีสองกุมารเดินทางมาในป่า เพื่อมาเป็นทาสรับใช้ของพระนางอมิตาดาภรรยาของตนในเมืองกลิคราช ต่อไป การแสดงพระธรรมเทศนาก็สมควรแก่เวลา ในอวสานแห่งพระธรรมเทศนานี้ ขอให้ท่านสาธุชนพุทธบริษัท ทั้งหลายนั้นจงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย คืออายุ วรรณะสุขะพละ และด้วยเดชะพระบารมีแห่งพระรัตนตรัยขอจงเป็นพลวะปัจจัยให้ท่านทั้งหลาย จงเป็นผู้นิราชทุกข์ นิราชโศก นิราชโรคนิราชภัย อนิถผล อันใด ไม่เป็นปรารถนาขออนิถผลนั้นจงเหือดแห้ง อิทธผลอันใดเป็นที่ปรารถนา ขออิทธผลนั้นจงสำเร็จพลันแก่ท่านทุกท่านโดยชอบธรรมทุกการทุกเมื่อเทอญ กุมารปัปพังนิติตังอาตมภาพแสดงพระธรรมเทศนาในเรื่องพระเวสสันดรชาดก กุมารกัน ที่แปดประดับพระคาถาด้วยหนึ่งร้อยพระคาถาหนึ่งร้อยหนึ่งพระคาถา ก็เสร็จสิ้น สุดยุติลงเพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการรัชนี้
สาธุ
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเบปุเรนตุสังกปา จันโดปรณโสยะถามณิโชติรโส ยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนสีริสนิจังวุธาปจายโน จตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพะลัง
สาธุ จบไปแล้วนะครับในกัณฑ์ที่ แปด กัณฑ์กุมารนะครับโดย พี่สิปปภาส สุทธิปภาโสวัดราชประดิษฐสถิตมหาสีมาราม นะเป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนา ตัวแทน วัดสารโคดมนะเดี๋ยวได้ถวายเครื่องไทยธรรมแด่พี่นะ